กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ก็มีสามีและภรรยาอยู่คู่หนึ่ง พวกเขาค่อนข้างยากจน ทั้งสองก็มีเพียงกระท่อมเล็กๆ และสามีก็ทำอาชีพหาปลาไปขายในเมือง พวกเขาแทบจะหาเช้ากินค่ำจากมือถึงปากอยู่แทบจะตลอดเวลา อยู่มาวันหนึ่ง สามีเองก็ไปหาปลาตามปกติ เขาหว่านแหลงไป ก็พบว่ามีปลาสีทองอร่ามติดแหขึ้นมาด้วย เฮ้ย ปลาอะไรเนี่ย เอาไปขายน่าจะได้หลายตังค์แน่ๆ สามีก็คิดในหัว ทันใดนั้นเอง ปลามันจึงพูดขึ้นว่า ฟังนะ ถ้าเจ้าปล่อยข้ากลับลงไปในน้ำอีกครั้ง ข้าจะทำให้กระท่อมเน่าๆของเจ้า กลับกลายเป็นบ้านที่ใหญ่โต สามีได้ยินดังนั้น เขาก็คิดอยู่ครู่หนึ่ง บ้านหลังใหญ่แล้วไง ข้าก็ไม่มีอะไรจะกินอยู่ดี ปลาสีทองจึงบอกว่า ไม่ต้องเป็นห่วง ในบ้านจะมีตู้วิเศษ เมื่อเจ้าเปิดออกมา ก็จะพบว่ามันมีอาหารมากมายอยู่ในนั้น แต่เจ้าห้ามบอกเรื่องนี้กับใครหน้าไหน มิเช่นนั้นแล้ว สิ่งที่เจ้ามีจะกลับกลายมาเป็นเหมือนเดิม เขารับปากก่อนที่จะปล่อยปลากลับไป และเดินทางกลับบ้าน เมื่อไปถึงบ้านก็พบว่ากระท่อมเน่าๆของเขา ตอนนี้กลับกลายเป็นบ้านหลังใหญ่ที่สวยงาม เขาเข้าไปในบ้าน ก็พบว่าภรรยาของเขานั้น แต่งชุดหรูหราสวยงาม ภรรยาจึงถามสามีว่า มันเกิดอะไรขึ้น บ้านหลังนี้มาได้ยังไง พวกเรารวยแล้วเหรอ ข้าหลับไป ตื่นขึ้นมาอีกทีก็กลายเป็นแบบนี้แล้ว ท่านทำได้ยังไง สามีข้า ด้วยความสงสัย ภรรยาจึงยิงคำถามออกไปเป็นชุด สามีจึงบอกว่า เอาน่าก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอ ตอนนี้ข้าหิวมาก ไปหาอะไรมาให้ข้ากินทีสิ ภรรยาจึงตอบไปว่า แล้วข้าจะไปเอาอาหารมาจากไหน ข้าไม่รู้อะไรเกี่ยวกับบ้านหลังนี้เลย สามีจึงบอกว่า ในครัวมันจะมีตู้อยู่ ไปเอาอาหารในนั้นมาได้เลย ภรรยาจึงไปเปิดตู้ออก ก็พบกับอาหารหรูหรามากมาย หลังจากที่ทั้งสองกินดื่มกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ภรรยาก็ได้ถามสามีว่า มันเกิดอะไรขึ้น สามีจึงบอกว่า ข้าบอกไม่ได้ ถ้ามีใครรู้เรื่องนี้เข้า บ้านหลังนี้และตู้นั่นมันจะหายไป ภรรยาจึงบอกว่า ได้ ถ้าไม่มีอะไรที่ข้าควรจะรู้ ข้าก็จะไม่อยากรู้ละกัน และทั้งสองก็อยู่กันอย่างมีความสุข วันเวลาผ่านไป ถึงแม้ว่าภรรยาจะรับปากว่าจะไม่อยากรู้เรื่องที่เกิดขึ้น แต่นางก็คันปากและอดที่จะถามไม่ได้ นานวันเข้าสามีเลยรำคาญ จึงเล่าความจริงให้นางฟัง ทันทีที่ความลับหลุดออกจากปาก บ้านหลังใหญ่โตและตู้วิเศษก็หายวับไปกับตา รวมถึงเรื่องที่สามีเล่าให้ภรรยาฟัง นางเองก็จำอะไรไม่ได้เลย และสามีก็ต้องออกไปหาปลาตามเคย ดูเหมือนว่าเขาจะมีโชคกับปลาสีทองตัวนี้เพราะเขาหว่านแหไปเรื่อยๆ จู่ๆก็ได้พบกับเจ้าปลาสีทองตัวนี้ และเขาก็ขอบ้านหลังใหญ่โตกับตู้วิเศษอีกครั้ง เจ้าปลาเองก็ให้พรอีก และบอกว่าห้ามบอกใครเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกนะ และมันก็เข้าไปอีรอบเดิม เนื่องจากภรรยาของเขาคันปากอยากจะถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น จนสามีโมโห และบอกความลับไปว่า ยายขี้สงสัย ข้าไปเจอกับปลาสีทอง แล้วมันก็เป็นอย่างที่เห็น เป็นไง หายสงสัยหรือยังปะโถ ทันใดนั้น บ้านหรูหราและตู้ก็หายไปพร้อมกับความสงสัยของนางเช่นเดียวกัน วันต่อมาสามีก็ไปหว่านแหได้ปลาสีทองมาอีกครั้ง ปลาจึงบอกว่า ไม่ไหวละ ภรรยาของเจ้าเนี่ยขี้สงสัยจริงๆ เอาอย่างนี้ งั้นก็เอาข้าไปต้มยำทำแกงซะเถอะ ข้าขี้เกียจจะเนรมิตสิ่งต่างๆให้กับพวกเจ้าแล้ว แบ่งข้าออกเป็น6ส่วน 2ส่วนให้ภรรยาของเจ้าเอาไปทำปลาทอดที่เหลืองอร่ามดุจดังสีทอง อีก2ส่วนก็เอาไปทำปลาลุยสวน และก็เอามันไปฝังไว้ที่หน้าบ้าน อีก2ส่วนจะเอาไปทำอะไรก็ทำ อย่าเอาไปทำปลาร้าก็พอ สามีจึงเอา2ส่วนที่เหลือไปฝังไว้หลังบ้าน วันรุ่งขึ้น หน้าบ้านที่ฝังปลาลุยสวนเอาไว้ ก็มีดอกไม้สีทองเกิดขึ้นมา2ดอก และปลาที่อยู่หลังบ้านก็มีลูกม้าสีทองนอนอยู่2ตัว วันเวลาผ่านไป ภรรยาของเขาก็ได้กำเนิดบุตรชายออกมา2คน ทั้งสองก็มีผิวสีทองอร่ามงามตา และพวกเขาก็ค่อยๆเติบโตไปพร้อมกับดอกไม้และม้าสีทองอีก2ตัว อยู่มาวันหนึ่ง ชายหนุ่มทั้งสองต้องการที่จะออกไปท่องโลกกว้าง แต่พ่อและแม่ของเขาก็ไม่อยากให้พวกเขาจากไป ทั้งสองจึงบอกว่า พวกท่านไม่ต้องเป็นห่วงพวกข้าหรอก ท่านเห็นดอกไม้สีทองที่หน้าบ้านหรือเปล่า ถ้าดอกมันร่วงโรย แสดงว่าหนึ่งในพวกเรากำลังป่วย หรือไม่ก็มีอันตราย และถ้าหากมันเฉาตาย ก็แสดงว่าหนึ่งในพวกเราก็จะตายเช่นเดียวกัน ว่าแล้วทั้งคู่จึงออกเดินทางไปพร้อมกับม้าสีทอง ไม่นานนัก พวกเขาก็ไปถึงโรงแรมแห่งหนึ่ง ที่นั่นก็มีผู้คนอยู่มากมาย พวกเขามองชายหนุ่มทั้งสองด้วยสายตาแปลกๆ จนมีชายคนหนึ่งเดินมาบอกว่า พวกท่านเนี่ยช่างแปลกซะเหลือเกินนะ ผิวพรรณก็อย่างกับทอง ข้าว่ามันอันตรายนะ ถ้าพวกท่านจะออกเดินทางไปเรื่อยๆแบบนี้ ดีไม่ดีอาจจะโดนพวกโจรจับไปขายให้กับเศรษฐีที่ชอบของแปลกๆก็ได้ ชายหนุ่มทั้งสองจึงตระหนักว่าพวกเขานั้นไม่ปกติเหมือนคนธรรมดาทั่วไป และตัดสินใจที่จะกลับบ้านไปหาพ่อและแม่ดีกว่า ว่าแล้วทั้งสองจึงไปซื้อหนังหมีมาคลุมตัวเองและก็ม้า จากนั้นก็ออกเดินทางกลับบ้านไป ระหว่างทางพวกเขาก็เดินมาถึงเมืองแห่งหนึ่ง เขาเห็นหญิงสาวคนหนึ่ง นางสวยมาก จนชายหนุ่มคนน้องตกหลุมรัก และบอกกับพี่ชายว่า ท่านพี่ ท่านกลับไปหาพ่อและแม่ก่อนเถอะ ข้าจะลองไปคุยกับหญิงนางนั้นดู ไม่แน่นะ ข้าอาจจะหาสะใภ้ไปให้ท่านพ่อก็ได้ ว่าแล้วผู้พี่จึงออกเดินทางล่วงหน้าไปก่อน ชายหนุ่มก็ได้เข้าไปจีบหญิงสาว แต่ไม่ว่าจะทำยังไง หญิงสาวก็ใจแข็งมาก ถึงแม้ว่านางเริ่มที่จะเอ็นเอียง เริ่มที่จะมีใจให้เขาแล้วก็ตาม แต่นางก็นึกถึงคำพูดของพ่อ ที่ไม่ให้นางใจง่ายกับชายที่ไหน นางจึงไม่ตกลงที่จะรับรักกับเขา จนในที่สุด เขาก็ได้ถอดหนังหมีออกให้ดู ในตอนนั้นเอง ไม่ว่าพ่อจะห้ามยังไงก็ช่าง นางจึงรับรักชายหนุ่มไป หญิงสาวพาชายหนุ่มไปที่บ้าน พ่อของหญิงสาวก็ไม่ชอบขี้หน้าชายหนุ่มอย่างที่คิดเอาไว้จริงๆ เขาโมโหและขู่ว่าถ้าหากทำลูกสาวเขาเสียใจ เขาจะฆ่าชายหนุ่มซะ ชายหนุ่มเห็นท่าทางพ่อของหญิงสาวแล้ว จึงนึกที่จะเอาใจเขา เขาคิดว่าวันพรุ่งนี้จะออกไปล่าสัตว์มาให้พ่อของหญิงสาวดีกว่า หญิงสาวจึงบอกว่า มันอันตรายนะ และก็ไม่ให้เขาออกไป แต่เขาก็ยังยืนกรานว่าจะออกไปล่าสัตว์เอามาเป็นของขวัญให้พ่อของหญิงสาว จนหญิงสาวร้องไห้ พ่อของหญิงสาวเมื่อเห็นลูกตัวเองร้องไห้ จึงเครียดแค้นมาก ในคืนนั้น เขาถือมีดเตรียมที่จะไปลงมือฆ่าชายหนุ่ม แต่เมื่อไปถึงห้องก็เห็นหนังหมีกองอยู่ที่พื้น และชายรูปงามร่างกายสีทองนอนอยู่บนเตียง เขาจึงตัดใจและคิดว่า ไม่แน่นะ เจ้าหนุ่มสีทองเนี่ยอาจจะเป็นสามีที่ดีได้แน่ๆ วันรุ่งขึ้นชายหนุ่มจึงออกไปล่าสัตว์ เขาได้เจอกับกวางเข้า แต่ยิงยังไงก็ยิงมันไม่โดน และมันก็วิ่งหนีไป เขาตามรอยไปจนไปถึงกระท่อมเก่าๆหลังหนึ่ง จู่ๆก็มีหญิงชราเดินออกมา ชายหนุ่มจึงถามว่า ท่านเห็นกวางวิ่งมาแถวๆนี้หรือเปล่า หญิงชราจึงบอกว่า อ๋อ เห็นสิ เข้ามาใกล้ๆข้าสิ ข้าจะบอกให้ เมื่อชายหนุ่มเข้าไปใกล้ๆ จู่ๆหมาของหญิงชราก็ได้เห่าชายหนุ่ม ชายหนุ่มจึงพูดว่า ท่านทำให้หมาของท่านเงียบๆหน่อยได้ไหม เสียงดังแบบนี้ สัตว์ป่ามันก็ตื่นหมดพอดี หญิงชราได้ยินดังนั้น เธอจึงบอกว่า นี่เจ้ากล้าออกคำสั่งกับข้าคนนี้น่ะเหรอ จากนั้นหญิงชราก็สาปให้ชายหนุ่มกลายเป็นก้อนหินสีทอง ที่บ้านดอกไม้สีทองก็ได้ร่วงโรยลงไป พี่ชายรู้ทันทีว่าน้องของเขาอาจจะป่วย หรือตกอยู่ในอันตรายก็ได้ เขาจึงออกเดินทางไปตามหาน้อง เมื่อไปถึงเมืองที่หญิงสาวอยู่ เขาจึงไปถาม หญิงสาวจึงบอกว่า สามีของตนนั้นได้ออกไปล่าสัตว์ แต่ยังไม่กลับมาเลย พี่ชายจึงออกตามหา จนไปพบกับกระท่อมแม่มด ที่มีก้อนหินสีทองวางอยู่หน้าบ้าน ทันใดนั้นเอง เขาก็รู้ว่านั่นมันคือน้องชายของเขา ไม่นานนัก หญิงชราก็เดินออกมา เรียกให้ชายหนุ่มเข้าไปใกล้ๆ แต่ชายหนุ่มก็ไม่เข้าไป และขู่ว่าให้คืนสภาพน้องชายเขาซะ ไม่งั้นเขาจะยิง หญิงชราจึงบอกว่า <laughs> มาบังคับข้าแบบเนี้ย เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใคร เจ้าจะมั่นใจได้ยังไง ถ้าหากบังคับข้าแล้วข้าจะคืนสภาพให้น้องเจ้าเหมือนเดิมครบทุกส่วน การคืนสภาพไม่ครบนั้น จะต้องได้รับความสมัครใจจากข้า ไม่ใช่ด้วยการบังคับ ไม่ก็ข้าตายไปเท่านั้นแหละคำสาปมันถึงจะคลาย เอาละเข้ามาใกล้ลูกธนูมันก็ปักเข้าที่กลางกระหม่อมของแม่มด ขณะที่นางกำลังพูดและไม่ได้ระวังตัว ทันใดนั้น หินสีทองก็กลายร่างกลับมาเป็นน้องชายของเขา และทั้งสองก็เดินทางกลับบ้าน พี่ชายก็ได้ดูแลพ่อแม่ ส่วนน้องชายก็ได้สะใภ้และหาหลานตัวเล็กๆไปให้พ่อและแม่ ทั้งหมดครอบครัวใหญ่ก็อยู่กันอย่างมีความสุข